สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับนักแสดง ภาพยนตร์เรื่อง
ของแขกครับ
ครับ ผมได้ยินมาว่าเรื่องนี้เนี่ย ช่วงที่ถ่ายทำเนี่ยมันมีเรื่องลี้ลับเรื่องอาถรรพ์อยู่ วันนี้เราจะมาฟังจากปากนักแสดงกันเลยนะครับ
ใช่ครับ คือวันนั้น เป็นเรื่องจริงครับพี่ ไม่ใช่คอนเทนต์ วันนั้นเหตุการณ์ผมเดินเลาะเล่นอยู่ตามชายหาด ผมไปเจอไอ้เจ้าถิ่น เขา ได้บอกผมว่าเขามาตั้งแคมปิ้ง
อืม
ผมก็เลยไปถามเขาว่าพี่จะนอนนี่หรือว่ากลับครับ เขาเลยบอกว่าแคมปิ้งเขานอนนี่ครับ
อืม อืม
โอเค ผมก็เลย กลับมายังกองถ่าย เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ เริ่มประมาณเที่ยงคืน มีกลุ่มวัยรุ่น
อืม
ที่เขาบอกว่า เขาจะนอน ชายหาดแคมปิ้ง จนถึงเช้า สุดท้ายเขามาที่ร้านมะ
อืม
เขามาบอกมะว่ามะ ผมกลับก่อนนะ พอดีผมเจอผู้หญิง
อืม อืม
ใส่เสื้อสีขาว ไม่มีหัว เดินแลบลิ้น
อืม
ก็ตี 3เหตุการณ์หลังจากนั้นหลังจากผู้ชายคนนั้นพูด ผีเข้า
อืม
คนแรกก็คือคอตูมครับ มีคนเดียวที่เห็นก็คือซาวส่องไฟอย่างที่ ภาพวิดีโอเผยแพร่ไปล่าสุดครับ
อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็น น้องปิ่นครับ เป็นลูกของพี่ทับทิม โดนผีเข้าเช่นกันครับ
อืม
ทั้งหมดก็2เคสครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝัน ผมกลับมาเชื่อ ตอนแรกผมไม่เชื่อนะครับ
อืม
มีอีกคนหนึ่งที่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ คนนั้นก็เป็นใครก็ไม่ทราบ
อืม อืม
มีคนเมคอัพ ชื่อพี่ไก่
อืม
เขาวิดีโอคอล กับสถานที่
ครับ
ให้ทุกคนได้ดู ให้เห็น และผมก็ถามว่าพี่เห็นอะไรบ้าง พี่ไก่ก็บอกว่าพี่เขาเห็น ผู้หญิงไม่มีหัว แลบลิ้นเดินถือหัวอยู่กลางบาร์สวนเหมือนกันครับ
อืม อืม
นี่คือเหตุการณ์จริงครับพี่
อืม
ไม่ใช่คอนเทนต์ครับ
พอฟังเล่ามาแล้วก็ จากไปดูหนังนี่ก็เริ่มน่ากลัวแล้วครับเนี่ย
ไอ้ที่กลัวกลัวอะไรครับพี่
โอ้โหกลัวมึงนี่แหละ
<laughs> เอาเหรอครับ <laughs> ยังไงก็ต้องฝากติดตามชมด้วยนะครับที่ภาพยนตร์ของแขกครับ
หาแล้วมันอยู่ข้างๆเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอเคครับ
ขอบคุณครับ